ก็สําหรับอทอกับทอบอนะครับเราเคยเจอกันเมือ่อตอนที่เล่นไทยรีกอยู่ด้วยกันสมัยก่อนนู้นะครับก็ถือว่าเป็นแมตท,ท,ที่ที่ใหญ่นะครับถ้าตามนักข่าวก็จะพาดถัวข่าวว่าเป็นดาร์บี้แมตท์แห่งกองทัพนะครับก็เป็นบรรยากาศที่ที่ค่อนข้างสนุกนเป็นทีมฟุตบอลไฟเตอร์ทั้งทั้งสองทีมครับทั้งทอของเราแล้วก็ของทอบอนะครับ การเล่นกันก็มีสลับกันแพ้สลับกันชนะนะครับซึ่งบรรยากาศในตอนเก่าๆตอนนั้น,นค,คนคนเก่าๆจะรู้ว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะครับก็สนุกมากเป็นฟุตบอลท,ที่ที่สนุกนะครับแล้วก็เล่นกันด้วยด้วยสปิริตนะครับไม่มีไม่มีการเล่นนอกเกมครับท,ท,ทั้งที่เราเป็นฟุตบอลไฟเตอร์ทั้งทั้งสองทีมนะครับสมัยนั้นของทอบอ ที่เด่นๆนะครับก็มี3า,ามสูนหน้าเลยนะครับมีพิสิทธ์ฟู้เผากิจกระจรวงรัตนะนะครับแล้วก็พิดุลอดุลมลริพันธน์ครับซึ่งตอนนั้นเป็นเป็นศูนย์หน้าที่ค่อนข้างจะจะติดอันดับในใ,ในในประเทศไทย,ยนะครับเพราะว่าตัวรูปร่างสูงใหญ่นะครับแต่สาหรับทอรหรือแอร์ฟอร์สของเราก็จะมีพิทุกปิยพงศ์ครับพีออสจิติพงศ์มีสุงเนินมาที่ปานขาวครับวีรพงศ์เพียงลี พี่ดำไก่พลนะครับก็ตัวก็สูสีกันครับเป็นเกมอะไรที่เจอกันเมื่อไหร่จะสนุกทุกครั้งนะครับจะไม่ยอมกันนะครับก็คือเล่นกันด้วยด้วยความสนุกนะครับแล้วตอนนี้นะครับก็กลับมาเจอกันอีกอีกครั้งหนึ่งนะครับในฟุตบอลทออินวิเทชันนะครับก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นเกมเกมหนึ่งที่ที่ค่อนข้างห่างหายไปนานแล้วนะครับตรอบที่เรา แอร์ฟหรือว่าทอที่จะกลับมาเจอกับทอบอลอีกครั้งนึงนะครับซึ่งน่าจะเป็นเกมที่ค่นาสนุกนะครับแล้วก็คนดูน่าที่จะได้สัมผัสถึงบรรยากาศเกา่าๆด้วยนะครับสำาอบนะครับวันที่25มกรามนี้นะครับ ทางแอร์ฟอร์สของเราได้มีจัดทัวร์นาเมนต์ขึ้นมาครับชื่อว่า Air Force Invitation นะครับก็จะเป็นการพบกันนะครับระหว่างฟุตบอลทีมชาติหญิงกับฟุตบอลหญิงทีมลินชอปปิ้งจากสวีเดนนะครับซึ่งทีมฟุตบอลทีมชาติหญิงของเราเพิ่งเพิ่งได้แชมป์ได้เหรียญทองกลับมาจากซีเกมส์ครับก็น่าจะเป็นเกมที่สนุกอีกเกมหนึ่งนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคู่นะครับก็คือระหว่าง ทอ r หรือ Air Force ของเราครับกับทบนะครับซึ่งทีม Air Force ของเรานี่ได้กลับขึ้นมาเล่นบนไทยลีกอีกครั้งหนึ่งนะครับลีกอันดับสูงสุดของประเทศไทยนะครับก็อยากจะเชิญชวนแฟนบอลทุกท่านนะครับกลับมาช่วยเชียร์นะครับมาให้กำลังใจแ r ร์ฟอสของเราให้มากๆขึ้นนะครับเพราะปีนี้เราได้ขึ้นมาอยู่บนลีกสูงสุดแล้วนะครับก็นะครับกลับมาเชียร์กันเยอะๆนะครับเพราะว่าแฟนขับหรือ คนดูฟุตบอลเป็นส่วนหนึ่งครับที่ทําให้ทีมประสบความสาเร็จได้นะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับแฟนบอลเก่าๆหรือว่ารุ่นใหม่ๆกันแล้วแต่ครับกลับมาเชียร์ทีมแอร์ฟอร์หรือว่าทอของเราในไทยลีกอีกครั้งหนึ่ง